ความสุขบ่ได้อยู่ที่ความมั่งมี การทำใจพอดีคือยอดความสุขนะเจ้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญตั้นรับฟังรายการธรรมานุสติดำเนินรายการโดยพระครูอาทรวิสุทธิคุณ เจ้าคณะอำเภอหางดง เจ้าอาวาสวัดหนองตอง จังหวัดเชียงใหม่ คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เหนียว รักเดียวเพียงพออุ่นไอ ศีลห้ายึดมั่นปัญหาเป็นอันหมดไป ผุดพองสดใส ไม่ไปเบียดเบียนผู้คน ทำมาหากินทรัพย์สินประหยัดอดออม หวังวันที่พร้อมสร้างวันที่ไม่ขัดสน ไม่หวังโชคช่วยเรื่องหวยจะรวยหรือจน สู้และอดทน แบบประชาชนคนดี พุทธมามกะ มีพระชี้นำทางเดิน อุปสรรคเผชิญสมาธิใจเกิดมี ทำบุญตักบาตรไหว้พระจิตใจสุขี อิ่มเอมหรือดี เรานี้พุทธมามกะ ทำมาหากินทรัพย์สินประหยัดอดออม หวังวันที่พร้อมสร้างวันที่ไม่ขัดสน ไม่หวังโชคช่วยเรื่องหวยจะรวยหรือจน สู้และอดทน แบบประชาชนคนดี พุทธมามกะมีพระชี้นำทางเดิน อุปสรรคเผชิญสมาธิใจเกิดมี ทำบุญตักบาตรไหว้พระจิตใจสุขี อิ่มเอมหรือดีเรานี้พุทธมามกะ
สถานีวิทยุแห่งนี้ ต่อไปนี้เอามาปูชาพระรัตนตรัย สวด มนต์กัน เพื่อเป็นมงคลต่อชีวิต ตั้งอกตั้งใจเน้อว่าพร้อมๆกันไป อระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบพระพุทธ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามานะโพสกุณัสสะสัทโธ ปะปะกะโหตุสุปินังอะกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนโตสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติ ยันตุนิมิตังอวมังคะลัญจา โยจามานะโพสกุณัสสะสัทโธ ปะปะกะโหตุสุมินังอะกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจัตตาลิปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ยันตุนิมิตังอวมังคะลัญจา โยจะมนะโปสกุณัสสะสัทโธ ปะปะกะโอโตสุปินังอากันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยะโตอังภะคินิอริยายะชาติยาชาโต นาปิจานามิสันจิจปานังชีวิตาโวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสติติโอตุโสติสัพพสา โพชังโคสติสังฆโตธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจัตตถาปะเร สัมมาตุเปกขโพชังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมาทัคขตาภาวิตาภาหุลิกตา สังวัตันติอภิญญายานิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกัสสมิงสมะเยนะโตมุขลานัญญกัสสปัง คิลาเนตุกิเตติสวะโพชังเคสัตตเทสเย เตจะตังอภินันติตวาโรคมุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกทาธัมมราชาปิเคลัญเยนะปิปิริโต จุนตเตเรนะตัญเยวะปนะเปตวานะสัทรัง สัมโมจิตวาจะอาทาธัมมวุฒาสิทานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา ปะหินาติจะอาปาตาตินันนัมปิมะเหสินัง มัคคะอัตตกิเลสวะปัตตานุปติธัมมะตัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา สักกัตตัวพุทธรัตนังโอสัตถังอุตตมังวรัง ยิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเต สักกัตตัวธัมมรัตนังโอสัตถังอุตตมังวรัง ปะลิลาอุปัสสมนังธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปัสสเมนตุเต สักกัตตัวสังฆรัตนังโอสัตถังอุตตมังวรัง อาอุนยังปาอุนยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพโรกาวุปัสสเมนตุเต นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง อัตถิอุณหัสสวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตะอิตัตถายะตังตวังคันหายเทวะเต ปะเลวัชเชลาจตันเตอมโนสิหิปะวะเกภยักเกนะเกวิเทปุเต อักขละมะละเนนะบาสัพพัสสมามะละนะมุตตุนะเปตวกาลมาริตัง ตัสเสวะอนุภาเวนะโอตุเทโวสุขิสัทธา สุตตะสีลังสัมมาทายะธัมมังสุจริตังจเร ตัสเสวะอนุภาเวนะโอตุเทโวสุขิสัทธา ริกิตังจินติตังปุชังการะนังวาจนังคารุง เลสังเตสนังสุตวตัสสะอายุปวัตติ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภวะเยอปริมาณัง อุตังอโทจติริยัญจะอาสัมปตังอเวลังอาสัมปตัง ติตัญจะลังดิสินโนวาสยานโนวายาวา ตัสสะมิคตมิโตเอตังสติงอธิตยะ พระมะเมตังเวหาลาอิตามะโอติติญจะอนุปะกัมมาสีลวา ทัสสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยะเขตังนะเอชโต ขภาสยังปุณเรติติ โดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ บทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ โพชฌังคะปริต ยันตุนิมิตตัง อังคุลิมาละปริตตัง สักกัตตัว อัตถิอุณสวิจโย และเมตัญจะ มนต์เหล่านี้ บทไปแผ่เมตตาเอื้อแก่สรรพสัตว์ ที่มีอานุภาพ พลิกชีวิต คือเป็นที่ฮักของเราเทวบุตรเทวดามนุษย์และอมนุษย์ ช่วยเอื้อ เดินทางก็ดีทำอย่างก็ดี ด้วยความปลอดภัย ข้าพเจ้าพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมหญิงชายทุกคน แม่นว่าได้จะลงโลกาเปียธิโลกร้าย เป็นนักเป็นนานอกกายในกาย หมอได้ยุกได้ยา ได้กินยุกกินยาเท่าใดก็บ่หาย ขอบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ บท สาธยายมนต์ต่างๆขอเงื้อถอดถอน ยังโลกาเปียธิโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายอันหนัก ออกจาก ร่างกายไป คืออันตรธานไป หายไป มีสุขภาพกายใจและแข็งแรง แม่นว่าตนข้าพเจ้าญาติโยมเดินทางมาเหนือใต้ตกออกไกลใกล้ ขอแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆอย่าได้มากำมากาย ไปก็มีใจมาก็มีโชคมีใจ มีสติและปัญญามาตั้งตัวตนอยู่ในความประมาท ขอตั้งจิตอธิษฐานขอญาติขอโยมทุกคน ที่มากาขึ้นกาขายอันใดได้กำไรงดงาม มีสติและปัญญาดี จำเริญในหน้าที่การงานอายุวันนะ สุขภละทุกท่านเทอญ กรมอุตุกรมอุตุได้บอกตักเตือน ระยะนี้ระวังฟ้าฝนลมมา ยี่สิบสี่ชั่วโมง ที่ผ่านมานี้ นับว่าเป็นบุญเป็นกรรมดีของพวกเรา ที่มีอายุผ่านมาตั้งแต่ว่ามาจนถึงบัดนี้ ท่านทั้งหลาย ตะวานี้มีถึงฝนถึงลม ในวัดหนองตองต้นไม้ ล้มไปหนึ่งต้น ล้มไปหนึ่งต้นตัดไปเรียบร้อยเก็บเรียบร้อยแล้ว มีฝนตกลงมา แต่ว่าเมื่อแลงนี่ฝนตก ได้ตึงลมตึงฝน บางที่ก็หนักบางที่ก็เบา ฉะนั้น อากาศก็ผันแปรเปลี่ยนแปลง บึนฮ้อนบึนหนาว ต้องรักษาตัวภัยตัวมันเน้อญาติโยมเน้อ เดินทางไปเหนือใต้ตกออกระยะนี้อย่าได้ประมาท ขับรถขี่รถ มีสติ สัมปชัญญะ มีปัญญาอย่าตั้งความประมาท เพื่อความปลอดภัย ตะวันนี้ได้อยู่วัด ตั้งแต่ภาคเช้าภาคบ่ายและเมื่อค่ำเมื่อคืน วันนี้สองทุ่มปะกันที่บ้านหนองไคร้เนอะ สองทุ่มวันนี้ปะกันที่บ้านหนองไคร้ แล้ววันพรุ่งนี้ปะกันที่สันปูเลย อำเภอหางดงเนอะสองทุ่ม ปีนี้ งานส่งน้ำธาตุ พระเกศแก้วจุฬามณีจำลอง ของวัดหนองตองนั้น ในวันที่สามมีนาคม พระพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บางปีตรงกับเดือนห้าเพ็ญ บางปีเดือนหกเพ็ญเพราะยึดเอาวันมาฆบูชา ที่เป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนา เป็นวันส่งน้ำพระธาตุ ของวัดหนองทองปีนี้ตรงวันที่สาม ก็คิดว่าจะเอาตอนบ่ายนะตอนบ่าย ฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังแฟนพันธุ์แท้ เจริญพรเนอะไปร่วมกันเนอะ ไปเกิดปีหมาพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี ปีใดๆก็ทำดีทั้งนั้น ได้บุญได้กุศล ฉะนั้นจึงขอเจริญพรบอกกล่าวญาติโยม ในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัท เป็นเจ้าพุทธ ก็จึงขอ นึกถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอานึกถึงพุทธเจ้าจะทุกตนทุกองค์ก็ได้ ในที่สุดแห่งพระโคตมะ พระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ ที่ได้ดับขันธปรินิพพาน บ่ได้หมายความว่าเออญาติโยม ไปส่งน้ำธาตุ เพียงแต่น้ำอบน้ำหอมน้ำส้มป่อย ไปหดไปหล่อไปนี้ไม่ใช่ เมื่อนึกถึงคุณแห่งพระพุทธเจ้า เมื่อนึกถึงคุณแห่งพระสัทธรรมเจ้า อันเป็นศาสนคำสอน ในทางพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อนึกถึงคุณแห่งพระสังฆเจ้า เรียกว่าจิตใจเอานั้น เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ในฐานะเป็นชาวพุทธ เราทุกคนนั้นได้สมาทานรับศีล จากพระสงฆ์องค์เจ้า บอกว่าศีลห้าและศีลแปด ท่านทั้งหลายไปที่ไหนไหนเหนือใต้ตกออกไกลใกล้ ต้องมีสติควบคุมระนึกถึงองค์ศีล ของตัวเองที่ได้รักษาได้ปฏิบัติมา อย่าเออได้ด่างพร้อยอย่าเออได้มัวหมอง เธอมีสติคุมอยู่ตลอด เราเรียกว่าศีลานุสติ นอกจากนั้น เออนึกถึงการ เออนึกถึงการที่ญาติโยม ได้บริจาค คือทานข้าวน้ำโภชนะอาหารบิณฑบาต การเสนาสนะไว้กับวัดกับวาค้ำจูพระพุทธศาสนา การพระไตรจีวรการยุกตัญญา เสนาสนะ ในพุทธศาสนาเพื่อแก่พระสงฆ์องค์เจ้า ได้อยู่ได้อาศัย ได้บริจาควัตถุสิ่งของเงินทองเข้าของปัจจัย แก่ทุกๆคน โดยเมตตาธรรมโดยกรุณาธรรม เออมีสติ เรียกว่าจาคานุสติ มีสติและนึกถึงการและของที่ตัวเอง ได้บริจาค เออและนึกถึงคุณที่เราได้ทำบุคคลเออเป็นเทวดา เราเรียกว่าเทวตานุสติ คนจะเป็นเทวดาต้องมีธรรมะ มีหิริความละอาย ต่อบาปต่อกรรมต่อความชั่ว โอตตัปปะ มีความสะดุ้งก็คือได้สติ ว่าเออสิ่งที่ทำไปนั้น มันเป็นบาปมันเป็นกรรมบดีรู้ ก็เลยหยุดไม่ทำ ฉะนั้นญาติโยมต้องนึกถึงความตาย ที่จะมาถึงตัวเอง ในชีวิตมาตั้งอยู่ในความประมาท คือว่าเอามีสติเป็นมรณสติอยู่ตลอดเวลา ว่าเวลาประเดี๋ยวนี้อายุเอาเท่าใด เอาจะอยู่ไปเท่าใดประเดี๋ยวนี้เอาเกิดมาแล้ว เอาก็แก่แล้วประเมินเอาก็เจ็บเจ็บแล้วเอาก็อืมตาย ต้องพิจารณา เออนึกไปทั่วร่างกายเออหันว่า กายเอานี้ก็งาม น่ารังเกียจ โสโครก ถ้าบ่ทำความสะอาดเหม็นตึเหม็นตึงตายไปซะเหม็น โหมันงามที่ไหน คือเป็นกายคติ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกรู้ เป็นอานาปานสติ กำหนดลมหายใจโดยมีสติ ตั้งมั่นควบคุม นึกถึงคุณแห่งพระนิพพาน ซึ่งเป็นที่ระงับ กิเลสและของทุกข์ทั้งหลาย เอาปฏิบัติตามศีลตามธรรม ในทางพุทธศาสนาทุกคนก็มุ่ง จะเกิดบนเทวโลก พรหมโลกตลอดจนถึงนิพพาน เอาก็นึกเอาเพิ่นบอกว่าอุปสมานุสติ ระลึกถึงคุณของพระนิพพานว่ามันพ้นทุกข์ ก็ต้องมาวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอีก นี่ฝากกับญาติกับโยม ตัวนี้ฝากกันที่บ้านหนองไคร้ แปดโมงเมื่อคืน วันพุธปะกันที่บ้านสันปุเลย อำเภอหางดงตำบลหนองเขียวเนอ อายุวันโนสุขังพลัง พบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร
ข่าวสาร